ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับขณะนี้นะผมพาทุกท่านมาสัญจรทัวร์กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับนะขณะนี้ผมอยู่ที่ ธรรมอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ นี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับมาจากทางอำเภอเมืองนะถนนอำเภอเมืองทางนู้นนะ เดี๋ยวจะบอกทางนิดนึงมาทางอำเภอเมืองท่านก็ ไปยูเทิร์นรถมานะครับ ยูเทิร์นรถกลับมาแล้วก็ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงยาวมาเลยนะตรงนี้เขาเรียกว่าถนนเส้นกาฬสินธุ์มุกดาหารนะตรงไปทางนู้นก็จะเป็นมุกดาหารนะครับนะไปทางวัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับไปทางนู้นได้นะครับนี่ นะระหว่างวัดพระธาตุหมื่นหินกับธรรมอุทยานห่างกันประมาณ100 กิโลเมตรครับทุกท่านครับ นะคราวนี้พาทุกท่านมา สัญจร on tour มาร่วมทำบุญเดี๋ยววันนี้พาเข้าไปกราบหลวงปู่ศิลาด้านในหลวงปู่ศิลาอยู่ทางนู้น นะครับอยู่ด้านนู้นนะ ด้านนู้นแต่ว่าตอนนี้คนเยอะมากสัญญาณไม่มีนะผมไลฟ์สดไปเมื่อสักครู่นี้ไม่มีสัญญาณเลยนะภาพกระตุกนะ ขาดตอนก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นบันทึกวิดีโอเอานะครับ นะหลวงปู่ศิลาอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวก่อนเราจะเข้าไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะบรรยากาศโดยรอบนะ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศโดยรอบนะครับ นะ ก็มีร้านค้าร้านขายใครที่จะมาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะ หิวข้าวนะก็มีร้านค้าร้านขาย เยอะแยะมากมายหลากหลายนะแล้วคนเยอะมากนะ แดดตอนนี้นะ45 องศาแดดที่ว่าร้อนแรงยังไม่ร้อนแรงเท่าหลวงปู่ศิลาครับชั่วโมงนี้ นี่นะ นี่คือรูปเหมือนครับรูปเหมือนนะครับคนเยอะมากเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูรูปเหมือนใกล้ๆนะฮะนี่ ตรงรูปเหมือนก็จะมี นะ พ่อค้าแม่ขายนะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะเยอะแยะมากมายหลากหลายหลายท่านนะฮะ ตรงไปทางนู้นก็เป็นมุกดาหารครับผมนะฮะ วันนี้ภารกิจหลักของผมคือนำเหรียญทองคำ นำเหรียญทองคำเหรียญยืนพระพุทธเจ้า10 ชาตินะ2 เหรียญมาส่งที่นี่นะฮะนัด นะพี่ FC ไว้2ท่านนะครับ ขณะนี้นะพี่ FC นะฮะกำลังเดินทางมาจากวัดพระธาตุหมื่นหินจะมา พบเจอกันที่นี่นะฮะนี่คือบรรยากาศ นะครับมาถ่ายซ้ำรอบสองนะครับเมื่อสักครู่นี้มาไลฟ์สดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะ พาขึ้นไปดูนะไปกราบ รูปเหมือนองค์ใหญ่เดี๋ยวอันดับแรกเราดู ด้านล่างก่อนนะครับดูบรรยากาศด้านล่างก่อนนี่นะ บรรยากาศสดๆเลยนะครับเรียวๆเลยนะ เรียวๆเลยนะคลิปตูมตามสดๆเรียวๆนะครับ นี่ ดูใกล้ๆนะครับ นะแดดร้อนมากครับตอนนี้ผมยืนอยู่กลางแดดนะอุณหภูมิ 45-46 องศาครับนะ ยืนกลางแดดนานไม่ได้เดี๋ยวเป็นลม heat stroke นะ นี่ฮะเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปนะฮะ จะเดินขึ้นไปดูด้านบนนะร่มก็ไม่มีนะครับ นะฮะพาเดินขึ้นไปกราบรูปเหมือน หลวงปู่องค์ใหญ่ครับนี่เรามาถึงแล้วครับใครที่ ยังไม่เคยนะมีโอกาสได้มาก็ ลองมาดูครับแต่คิดว่าพื้นน่าจะร้อน อ๋อเขาเอารูปมารวย ใส่รองเท้าขึ้นไม่ได้ไหมครับพี่ได้เนาะครับ นะ พื้นมันร้อนนะทุกท่านนะครับ นะเขาเอารูปมารวยให้ใส่รองเท้าขึ้นไม่ได้นะ ครับนี่นะครับ บรรยากาศ นะ นี่นะครับ <laughs> ย่านความสูงนะครับ <laughs> ครับ นี่นะครับ แล้วก็มาจุดธูปนะครับ ไหว้ รูปเหมือนหลวงปู่ องค์ใหญ่ตรงนี้ได้นะเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ อาจจะพูด เบาๆนิดนึงนะเพราะว่าเกรงใจ นะหลายท่านศรัทธาญาติโยมที่เขากำลัง อธิษฐานขอพรอยู่นะกราบไหว้ขอพร นะเดี๋ยวให้ดูภาพนะจาก มุมสูงนะฮะ ด้านบน รูปเหมือนองค์ใหญ่นะผมก็เหนื่อย บางท่านอาจจะได้ยินเสียงหายใจผมแรงๆนะขออภัยด้วยผมเหนื่อยเดินทางเดินออกมากลางแดดมันเหนื่อยนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศนะครับ อยู่กลางแดดเหนื่อยนะครับ บรรยากาศด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาเดินชม รูปเหมือนหลวงปู่นะรอบๆนะครับ บรรยากาศก็เป็นเช่นนี้ครับนะ ด้านข้างก็เป็นทิวทัศน์ท้องไร่ท้องนา นะครับมีห้องน้ำให้เข้าด้วยไม่ต้องกลัวว่าท่านไหนมาแล้วจะปวดท้องไม่มีห้องน้ำนะก็มี ห้องน้ำบริการฟรีนะครับ นี่บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศดีครับผมนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังเนาะนี่ ด้านหลังบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับอยู่ที่อำเภอเมืองท่านจับ GPS มาเลยพิกัดมาธรรมอุทยาน จังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาครับหลวงปู่ศิลานะนี่ นะ เดี๋ยวพาเดินวนดูสักรอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป จุดธูปนะขอพรนะหลวงปู่ศิลา เนี่ยตรงเนี้ยด้านหลังมีประตูเข้าด้วยนะฮะแต่คิดว่า น่าจะเข้าไม่ได้มีประตูด้วยนะครับ ก็ถือว่าเขาเพิ่งทาสีใหม่ไปนะครับ สีจีวรนะครับ เพิ่งทาสีใหม่สีจีวรแต่ก่อนหน้านี้สีจีวรเป็นอีกสีหนึ่ง สีออกน้ำตาลอันนี้สี ออกส้มๆนะครับนี่ นะครับอาจจะพูดเบานิ่งเนาะเกรงใจ คณะสัตยาญาติโยมที่เขามากราบไหว้ขอพรสักการะหลวงปู่ศิลาครับ นี่นะ นี่ก็เป็นน้ำแดงที่คนเขามาแก้บนนะเขาบน สำเร็จเขาก็จะมาแก้บนนี่คนเยอะคนเยอะในการ นะ กันนะครับ วันนี้แดดร้อนมากนะบรรยากาศ คนเยอะมากนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะจุดธูปสักครู่นะ กราบไหว้ขอพรสักครู่นะเดี๋ยวจะขอจบคลิปไปสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเข้า จะพาเข้าไปด้านในไปดูบรรยากาศคนที่เขามากราบไหว้หลวงปู่นะด้านในนะครับ ขณะนี้ผมเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ นะ นี่ข้ามมาแล้วข้ามฝั่งมาแล้วนะฮะ จากฝั่งนู้นนะครับ นะฮะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในศาลา ยิ่งมียิ่งรวยครับวัตถุมงคลรุ่นยิ่งมีรวยนะตอนนี้ก็เป็นกระแสโด่งดังเป็นอย่างมาก นั่งอยู่ในศาลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบหลวงปู่ด้านในนะครับ เข้าไปด้านในนะครับ นะ คือต้องเรียนว่าเขามีกำหนดการที่จะให้เข้ากราบหลวงปู่ด้วยเนื่องจากว่าคนมาเยอะแล้วก็ทางคณะกรรมการต้องการถนอมธาตุขันธ์องค์หลวงปู่ด้วย นะท่านจะต้องเข้ามานะครับ นะมีพื้นที่ห้ามจำหน่ายลอตเตอรี่ด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวตามน้องชายผมเข้าไปครับนะเขาจะพาเข้าไปกราบหลวงปู่ด้านในนะ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกไม่รู้ว่าหลวงปู่อยู่ตรงไหนนะนี่กุฏิหลังใหม่ครับกุฏิหลังใหม่ กุฏิหลังใหม่แล้วก็พญานาคสองตน นะครับ ที่พวกเราเห็นกันใน สื่อโซเชียลกันทั่วๆไปนะครับออนไลน์นะครับ ตามทีวีนะมีที่นั่งพักสำหรับผู้สูงอายุด้วย นะตรงนี้ อันนี้ นะครับคิดว่าน่าจะเป็น ศาลาตรงที่หลวงปู่ท่านอยู่หรือเปล่าอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะเกรงใจ คณะสัตยาญาติโยมเขานะฮะ อาจจะพูดบ้างไม่พูดบ้างนะครับ บรรยากาศครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ชี้แจงนะครับให้ดูว่า ช่วงเวลาไหนนะที่ทางวัดอนุญาตให้เข้ามากราบไหว้นะท่านต้องมาตามกำหนดเวลาท่านถึงจะได้พบได้เข้ากราบ แต่ถ้าท่านนะคนเยอะมาก แต่ถ้าท่านไม่ได้เข้ามาตามกำหนดการนะที่ทางวัดเขาแจ้งไว้ ท่านก็อาจจะไม่ได้เข้ากราบนะฮะเราต้อง ปฏิบัติตาม กฎระเบียบเขาคนเยอะมากครับ นะครับคนเยอะมาก หลวงพ่อท่านกำลังพรมน้ำมนต์นะ ไปรับน้ำมนต์หน่อย ครับ หลวงพ่อครับ รับน้ำมนต์ครับเป็นสิริมงคลครับ คนเยอะมากคนเยอะมาก นะอากาศ นะฮะ หลวงปู่นั่งอยู่ข้างในนะนั่งอยู่ข้างใน หลวงปู่อยู่ข้างในครับ ไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ ผมจะพยายามให้มากที่สุดนะให้ท่านได้เห็นหลวงปู่นะครับ
มองกันนะพี่ขยับนะ ด้านใต้ตรงนี้ยากด้านใต้ขึ้นไปด้านข้างนะ เดี๋ยว ให้สัญญาณนะ สัญญาณนะ นะครับ สาธุสาธุ
เมื่อสักครู่นี้ด้านนอกมีรถทัวร์เหมามาเป็น10 คันนะ
ใจ
ผมมีอยู่ข้างนอกนะฮะ
ข้างใจก็
เหมารถทัวร์มานะทัวร์จีนมาเยอะมากเป็น10 คันเลย
แล้ว ครับเมื่อกี้เราก็ยังนับประจำนะนับเดี๋ยวเราก็เสียงกันเข้ามาด้วยทุกคนด้วย
นะเมื่อสักครู่ที่ผมเห็นข้างนอก
ครับเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะขอ เจ้าหน้าที่ขั้นตรงช่องไปเด้อเจ้าหน้าที่ขั้นตรงกลางนิดนึง เพื่อเราจะเข้ามาทีละชุดเนาะ นะครับทีละชุดอยู่ตรงนี้ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปได้นะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแต่ถ้าพี่จะเข้ามาแล้วตรงนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเขาถ่ายแล้วหัวที่มือไม่ได้เนาะยกขึ้นถ่ายเลยเด้อ นะครับ เดี๋ยวเราขยับถอยหลังนิดนึงนะพี่เด้อขยับถอยหลังนิดนึงอย่าให้พระสงฆ์เขาได้ถ่าย
ยังมองไม่เห็นเลยนะครับ ว่าหลวงปู่อยู่ตรงไหนนะฮะ
ครับ
คนเยอะมากครับยังไม่เห็นเลย
นิดนึงนะครับนิดนึง
ยังไม่เห็นนะครับ นู่นอยู่ไกลๆนะหลวงปู่อยู่ไกลๆนู่น
ครับ
ผมซูมให้ดู
พระสงฆ์เข้ามา
นู่น
สักการะหลวงปู่
นู่นเห็นหลวงปู่ฮะอยู่ไกลๆนะฮะเห็นไหมฮะ
ชุดแรก
นู่นมองเห็นแล้วผมซูมเห็นแล้วนะครับ หลวงปู่นั่งอยู่นู่นครับหน้าสุดเลยไกลๆเลยนะครับ
ข้างเลยพี่เด้อ
นะ
ข้างตรงนั้นจะมี
ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปถึงหรือเปล่าครับวันนี้
ให้รับน้องเข้ามาด้านข้าง
ครับผมอยู่ห่างมากเลยนะอยู่ท้ายแถวเลยเนี่ย
ข้างเลยก็มี
ท้ายแถวเลยนะผมอยู่ท้ายแถวเลยตอนนี้
ถ้าจะถ่ายรูปมาเลย
นะ คนเยอะมากคนเยอะมากครับ
ถ้าอยากมาถึงตรงที่ผมยืนตรงนี้ให้ลุกขึ้นแล้วถ่ายรูปได้นะ
นะ
ลุกขึ้นแล้วถ่ายรูปได้แล้วก็นั่งลง เดี๋ยวเรา
นะครับ
ก็
คนเยอะมาก
ดีกว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้เข้าไปได้ใกล้กว่านี้ผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูใหม่นะฮะ
วางผ้าไตรทับ วางผ้าไตรทับผ้านะครับด้านขวาก็ได้ด้านยาวก็ได้เอาแล้วแต่สะดวกก็แล้วกัน ครับ หลวงปู่ท่านจับผ้าอยู่นะอยากเป็นสิริมงคลก็แตะไปที่ผ้านั่นแหละ ครับ ทุกท่านเอาผ้าไตรวางแล้วเอามือไปแตะที่ผ้าไตรหรือว่าสิ่งของที่จะถวายหลวงปู่นะมีกระเป๋ามีโทรศัพท์มีวัตถุมงคลก็วางใส่เลย นะครับท่านจะเสกพวกเราด้วยเสกวัตถุมงคลไปด้วยรับผ้าไตรด้วย นะครับแล้วกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าชื่อนายนาง
ข้าพเจ้าคือนายจามิกร
ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
และตลอดไป
และตลอดไป
ขอบารมีองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ขอบารมีองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
จงเกื้อหนุน
จงเกื้อหนุน
ให้ลูกศิษย์คนนี้
ให้ลูกศิษย์คนนี้
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
ค้าขายร่ำรวย
ค้าขายร่ำรวย
โชคดีตลอดไป
โชคดีตลอดไป
ร่ำรวยตลอดกาลด้วยเถิด
ร่ำรวยตลอดกาลด้วยเถิดสาธุ
สา
สาธุ
วาง
สาธุ
วาง ผ้าไตร
สมันตา จักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสังสุนันตุสักขโม ทัง สัพเพ กา เป เกเรเสกรตเตจันตริเก วิมาเน เทเประเทจะค เมตรุวนาคาเนเกหาวะพุนนิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชราชาระวิสเมยคากันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรยังปทันตาธัมมสวนกโรยังปทันตา ธัมมสวนกโร อายังปทัน ตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา